สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว thidayu Phowan ชื่อเล่นนุ้ย รหัส หกเจ็ดห้าสองสองหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งสองหกศูนย์ ห้อง บี ซี บี หกเจ็ด ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสกลนคร คณะอุตสาหกรรมและเทคโนโลยี สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ตอนนี้กำลังทำงานอยู่ที่สถานประกอบการบริษัทเถ้าแก่น้อยฟู้ดแอนด์มาร์เก็ตติ้งจำกัดมหาชน ในตำแหน่ง ดิสทริบิวเตอร์ หรือผู้กระจายสิน